เลยใช่ไหม
หวานแหววเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ แล้วบังเอิญบังเอิญมีเค้กสองก้อน เพราะว่าท่านผู้บริหารก็เกิดพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ผมก็เกิดเอ่ออาทิตย์หน้าวันที่
เออ
ยี่สิบห้า เขาก็เลยแฮปพร้อมกันไปเลย เป็นอะไรใหม่ๆอีกแล้ว <laughs> วันนี้
จริง
ก็เป็น moment น่ารักน่ารักเนาะ
แต่น่ารักมากเลยครับ เมื่อกี้คุยกันงุ้งงิ้งกับผู้บริหารบนเวทีเขาก็แบบ Happy Birthday แล้วเขาก็ถามอายุผมด้วยว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ผมก็บอกปีนี้ผม ยี่สิบสี่ ครับ
เออ
ท่านผู้บริหารก็บอก อ๋อเขา ยี่สิบ
อืม
น่ารักมากเลยครับ
อ่ะก็เป็นแบบ moment ที่แบบแฟนคลับก็ได้เห็นแบบเราอวยพรกันอะไรแบบนี้
จะ <laughs> จะพูดแต่บนเวทีว่าอวยพรเหมือนญาติผู้ใหญ่มาก
เอามาถึงผมอวยพรแล้วฮะ
ใช
เออ่ อินเทรนด์เหรอ
อะไร
หรือมันเป็นเทรนด์เหรอ
ผมว่ามันอาจจะถึงวัย ที่เราต้องอวยพรแบบนี้
แบบญาติผู้ใหญ่เหรอ
แบบ ไม่ได้ญาติผู้ใหญ่อวยพรแบบภาษาผู้ใหญ่เราไม่ได้เป็นญาติผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช่ครับ ก็น่าจะได้อวยพรหนูอีกหลายงาน อันนี้เค้กก้อนที่สองของวัน
อืม
อาจจะมีก้อนต่อไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวรอลุ้นถึงวันเกิดจริงๆจะอวยพรอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ๆวันเกิดจริงๆ
มีอะไรเซอร์ไพรส์เตรียมแล้วหรือยังคะ
ไม่อยู่ไทยฮะ
วันเกิดจริงๆผมไม่อยู่ไทยครับ
ไม่ได้อยู่ไทย
ทั้งคู่ไหม
ทั้งคู่
หรือแบบ
ผมก็ไม่อยู่
ไหม
เออ
หนูไปไหนก็ไปที่นั่นแหละ
เออ
แบบไม่ไม่ถึงว่ามีงานมีงาน
มีงานด้วยกัน
มีงานที่ประเทศเดียวกัน
คือบอก
เออ
แล้วหนูว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่อยู่ แต่ว่าเฮียจะบอกได้แล้วใช่ไหมว่าเฮียก็ไปด้วย
เฮียบอกไปแล้วทำไงดีอะ
ไม่รู้ก็บอกไปเถอะ
ไม่มีอะไรปิดครับผมก็มีงานที่นู่น
<laughs> เขารู้แล้วแหละ
เออ
ใช่อยู่ต่างประเทศด้วยกันครับไปทำงาน
ใช่
เออแต่ก็ถือได้ว่าได้ฉลองด้วยกันไปเลยไหม
ก็
ก็เดี๋ยวหาร้านฉลองแหละ
ใช่ มันต้องฉลองอยู่แล้วแหละครับ
แต่ปีนี้ไม่น่าจะมีของขวัญให้
เออ
ไม่ต้องให้ก็ได้
ใช่ใช่บอกว่าเก็บตังค์ซื้อบ้านเถอะ
อืม ให้มาเยอะแล้วเก็บไว้บ้าง
ให้มาเยอะแล้วเก็บไว้บ้าง
อยู่ด้วยกันก็เป็นของขวัญให้กันได้แล้วหรือเปล่าคะ
ก็ดีนะไม่เสียตังค์ดีเฮียเป็นของขวัญเหรอ
เออ
เคยผูกโบไปแล้วไง
อ่า
เอ อ ครั้งนี้ไม่ผูกโบครั้งนี้ผูก
ปลูกอะไรคะ
คิดไม่ทันครับ
<laughs> ผูกอะไรอ่ะ ติดโบใหญ่ๆมาก็ได้น่ารักน่ารักดี
ติดใส่หัวเลยไม่ต้องซ่อนละ
นี่ไงใส่โบอันเนี้ยใหญ่ๆตรงเนี้ย
หนูจะเขินเอานะหนูเฮียใส่โบ
<laughs>
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ
ฮะ
แล้ว
รอ
ครับ
นุนิวล่ะแล้วนุนิวล่ะคะในวัยยี่สิบสี่ของเราเราอยากจะซื้ออะไรให้ตัวเองหรือ
ดูนะ อยากได้อะไรไหม
เอายี่สิบห้าไม่ใช่หนู
เปล่า
ยี่สิบสี่
ฉันจะเพศ
ปีนี้หนูยี่สิบสี่
อยาก
เอาอยากไ
ตอน
ตอน
ง
แรกกำลังจะถามเลยว่าเป็นจเพศหรือเปล่า
นี้หนู มันเป็นจเพศเมื่อไหร่อะครับยี่สิบห้าหรออ๋อ
ยี่สิบห้าเลขห้า
ปีหน้าครับยี่สิบห้า ตอนนี้ยี่สิบสามอยู่ อาทิตย์หน้ายี่สิบสี่แล้ว <laughs> ก็อยากได้อะไรให้ตัวเองไหมหรอ ก็ซื้อไปแล้วครับ ซื้อบ้านไปแล้ว อันซื้อไปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่า ตอนเนี้ยถ้าถึงวันเกิดอ่ะ ก็ยังไม่ได้อยากได้อะไรนะครับ ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆแหละครับ เก็บไว้ใช้ในอนาคต เดี๋ยวมีให้ใช้อีกเยอะเลยแหละครับ
เออ ค่ะอ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยค่ะก่อนหน้านี้ เขาเอ่ออะไรเขาบอกว่าเป็น love scene ที่ดุที่สุด
ไม่ดุเลย มันมีความ art
อ่
อืม
ครับผมมันเหมือนงานศิลปะเพราะว่ามันเกิดที่ห้องศิลปะของชรันครับผมมันเป็นการ
า
เออ
แสดงความรักใน moment ที่อ่ะชรันเริ่มแบบว่า กล้ามากขึ้น ที่แบบว่าเปิดเผยความรู้สึกมากขึ้น มันก็จะมีความสวยทางภาพของศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ อันนี้คือแค่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจริงๆ
แสดงว่าก็มี
เดี๋ยวก็มีอีก
ดูเดือดเผ็ดมันกว่านี้
ใช่ครับผมยิงธนู
อ่า
ยิงธนูงานยิงธนูงาน
อ๋อหมายถึงเนื้อเรื่องมันจะดุเดือดกว่านี
ใช่
้
แล้วก็เจอแบบว่า วันนี้ก็เป็นวัน on อี พี สิบสอง
อืม
ก็อาจวันนี้อาจจะรู้ว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงหรือเปล่าหรือ อี พี หน้าไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอติดตาม
อืม
พี่ซีเปลี่ยนเรื่องอ่ะอย่างครั้งที่แล้วอ่ะพี่ซีไว้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขา react หลัง อี พี ก่อนนั้นน่ะเขาเขินมากแล้วหนูล่ะเป็นยังไง
เขินมากมุดเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
react ด้วยกันฮะ
<chuckles>
มุดโซฟา
โซฟาไปแล้วแล้วหนู
หนูก็มุดตามมา
ไม่เขินผมไม่เขินเลย
โอ้โห ไม่เขินอะไรหนู
หนูไม่ได้
ตัวเขินเลย
หนูไม่ได้เขิน
จักรจี
<chuckles> ก็นั่งดูด้วยกันแล้วก็แบบ
แต่เข้าใจครับเข้าใจ
เป็นหนูบิดเหรอ
บิดครับ คือผ้าแห้งแล้ว <chuckles>
ตอน นี้เขิน
<laughs> คือนั่งดูด้วยกันก็ อืม ก็ดีกว่าดูพร้อมทุกคนครับ
เออ
เพราะว่าตอน
จริง
อี พี เจ็ด เราดูพร้อมทุกคนอันนั้นก็คือสุดๆเลยเหมือนสมองจะหลุดออกมาจากหัวแล้ว แต่ว่าพอดูด้วยกันสองคนก็เขินแต่เขินน้อยกว่าตอนนั้นแต่ว่ามันเป็น
ใช่
อี พี สิบ ที่ก็ร้อนแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ออกมาสวยมากเลยครับ
รู้สึกไงเฮียบอกว่า love scene กับกับเราอะไรเงี้ยแบบว่ามันแบบสบายใจเหมือนแบบมันรู้ใจกันแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ก็รู้สึกยังไงเหรอ ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ <chuckles> ผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็สบายใจกับเฮียนี่แหละ
อืม
ปกติผมรุกไง
ใช่ไหม
เรื่องนี้เขารุก
เออ
อ๋อเรื่องนี้เริ่ม เรื่องนี้
ใช่ หนูอาจจะชินเฮียไม่ชินเท่าไหร่เพราะปกติเรารุก
ใช้คำว่าลุก <chuckles> แปลกๆเริ่มแล้วกันเป็นฝ่ายบุก
รุกแสดงความรัก อ่ะเริ่มเริ่ม
เป็นฝ่ายเริ่ม เพราะว่าเรื่องนี้เราแซบแล้ว
ของเจียก็ภาพสวย
อ๋อใช่
ยังอยู่ในห้องศิลปะ
ใช่เป็นเพลง
ยังวาดอยู่
ที่ผมชอบมากฮะ อยากเอาเข้าซิงเกิลตัวเองแต่ไม่ได้ ก็พี่แอมได้แต่งเพลงนี้มาให้เป็น โอ เอส ที ที่แบบว่าใช้ในซีนนี้โดยเฉพาะเป็นซีนแบบ lover ความรักอะไรอย่างนี้ เอาไหนคืนนี้มีแค่เราสองคนท่ามกลางดวงดาวแล้วก็ล่องลอยไปกัน
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ล่องลอยแบบเบาๆไงร้องจนจะเป็นลมพี่ว่าแอมบอกเอาลมออกมาเยอะๆเราคิดถึงซีนนั้นเยอะๆแล้วเราก็รอ
คิดถึงสิ่งนั้นเยอะ
หลายคนชมว่าพี่ซีร้องเพราะมาก
ๆใช
ใช่ใช่ใช่ดีใจ่มากฮะ
ยังไงบ้างแล้วหนูว่ายังไงบ้าง
หนูก็บอกว่าชอบหนูก็บอกว่าชอบ
เพราะครับ ใช่เพราะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นการร้องแบบเสียงลมๆเสียงแบบ ลอยๆรู้สึกว่าเฮียเหมาะกับช่องเสียงนี้เหมือนกันครับ
มันเหนื่อยนะหนู
เพราะเลยมันเหนื่อยมันร้อง
ร้องเสียงลมๆมาหนูอะ
มันร้องยาก อืม
พี่คิดก็เหนื่อยแล้ว
ก็เรียกว่าแนวนี้ก็เหมาะกับพี่ซีเหมือนกันค่ะ
ผมว่าตัวเนื้อเพลงสส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเนื้อเพลงด้วยแล้วมีความแบบ มันมีความแบบเหมาะกับเนื้อเสียงและเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันดูเข้ากัน
ยังเหลืออีกหลายเพลงนะคะ เพราะว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้คือเพลงเยอะมาก
จริงๆเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเพลงคู่
มีเพลงคู่ด้วยครับ
มีเพลงคู่ก็คิดว่าน่าจะมา
ใช่แต่
อี พี สุดท้ายแน่
แต่จะออกมา อี พี ไหนก็
เออ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเหลืออีกสาม อี พี นี่แหละสัก อี พี หนึ่งในนั้นเพลงคู่ก็เพราะเหมือนกันครับ
ก็ซีรีส์ปิดกล้องแล้วเนาะ
ใช
เรียบร้อยแล้ว
เห็นฉลอ่งปิดกล้องเลยพวกเราก็ดูเปย์เยอะอยู่ยังไงคะ
ไม่ตอนแรกพี่ออฟแจกไงแล้วแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขาดูมีความสุขดีเราก็เลยแบบว่าเออแบบร่วมจอยด้วยแล้วก็พอเสร็จแล้วรู้สึก มันมือมันมือหนูเอาอีกสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่คือเฮียเป็นคนชวนเนาะ
ตอนแรกตอนแรกด้วยกันฮะอันนี้แบบหนูรู้สึกว่าอยากให้เขาอีกหนูก็จัดไป
มันก็คือจับฉลากแล้วแบบว่ามันมีความสุขที่ได้แบบ
สนุกดี
เหมือนเราได้ได้ให้อะไรพี่ๆที่เขาเหนื่อยเพื่อเรามาเยอะบ้างเหมือนกันใช่แล้วเราก็เฮียก็เลี้ยงเลี้ยงเออน้ำผมก็เลี้ยงไอติมครับ
ใช่
ก็เรียกว่าไอติมก็คือ ไฮโซอยู่
ก็จุกอยู่ครับ
เต็มไฮโซ เฮ้ยแต่อร่อยมากเลยนะ
<laughs> ราคาก็จึ้งอยู่แต่ว่าอร่อยมากแล้วก็มันเป็นแบบ เรียกว่าของมันเป็นไอติมเขาใหญ่อะครับ
ใช่
ใช่เหมือนจะมีแค่ที่เป็นไอติม homemade ซึ่ง น่าจะมีแค่ที่นั่นครับแล้วก็ชอบคอนเซปต์มากแบบคือมีรสเยอะมากตั้งหลายสิบรสแล้วก็
มันเป็นมันเหมือนแบบเป็นสัตว์ในในเขาใหญ่
อืมเขาเอาชื่อ
ซึ่งมีชื่อแบบ จิ้งเหลนกิเลนเอ้ยจิ้งเหลนหางไฟไหม้เฮ้ยเขากินยังไงอ่ะ มีแบบว่ารสหลายรสมากนกแก้วเงี้ยมีตัวเงินตัวทองเงี้ย
อ๋อ อืมใช่แต่ว่ารสชาติอ่ะ
แต่อร่อยอร่อยมากเลยครับ
ชอบมากเพราะว่ามันเป็นรสอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยกินครับ
อ่าก็คือหนูติดใจก็เลยแบบว่าซื้อมาแจก
หนูจำชื่อได้ไหม
ฮะฮะชื่อเหรอ
มันเหมือนมีสี่ห้าอย่างผสมกันแล้วมันมีหลากหลายสีมาก หนูจำชื่อได้ไหมไม่ได้หรอก
จำไม่ได้แต่จำได้
เผื่อทุกคนอยาก follow ตาม
จำได้รสหนึ่ง ตลกมากชื่อรส I'm here ครับ ใช่ I'm here มันมาจากตัวนั้นนั่นแหละครับ
เออแอมเฮีย
I'm here
<laughs> น้องตัวเงินตัวทอง <laughs> เขาก็เอามาตั้งชื่อน่ารักมากเลยครับ
อ่ะทำกีฬาสีนิดนึงประกาศไปแล้วเราอยู่ คนละสีกันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นเลยผมรู้สึกว่า
หืม
อะไร
เขาชูได้ว่าเฮียเป็นหัวหน้ากับแม็กไง
อ๋อ
แล้วผมคิดว่าผมจะไปสู้อะไรเขาได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนโดยภาพรวมอ่ะเขาได้มองเราแหละว่าเรามีศักยภาพพอในการที่เราจะนำทีมเพื่อชัยชนะ
หรอ
ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเขาไม่เลือกเป็นเฮดหรอก
<laughs>
เออเราก็จะรับหน้าที่ตรงนี้ทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถรับรองว่าไม่แพ้แน่นอนซันนี่บูไม่แพ้ใช่ไหม
ไม่แต่หลาย ๆ คู่อ่ะหลาย ๆ คู่เนี่ยเขาแยกกันอยู่เนี่ยคือมีคนเตรียมล้มมวยแล้วนะ เขาจะไม่สู้นะแล้วเฮียจะมีล้มมวยหรือเปล่า
ผมแกล้งทำเป็นล้มให้แบบว่าคู่ต่อสู้ตายใจ ที่เห็นผมแบบ อ่อนน้อม แบบว่ายอมไหมที่จริงไม่ยอมฮะเราแบบหลอกให้ศัตรูตายใจ
แกล้งล้มเหรอ
แกล้งล้มให้ได้ใจ
ก็ ก็ล้มไปเลย เราก็ต้องวิ่งต่อ เราก็ไม่รับด้วย
แต่ชอบครับกิจกรรมนี้ชอบมากรู้สึกว่าอยากให้หนูได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวมาดูกัน
ก็ดีครับ
แสดงว่าเล่นกีฬาทั้งคู่
เล่น
หรือว่า
ทุกคน
ครับ
มีตำแหน่งอื่น
ต้องเล่นมีกีฬาฮะ
มีตำแหน่งอื่นด้วยไหมคะนอกจากลงกีฬาแล้ว
แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษ
มีโชว์ครับ แต่ว่าจะเป็นโชว์แบบไหน
ที่ไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนและซึ่งไม่รู้มันจะเป็นยังไงจะออกมาแบบไหนก็ไม่รู้แต่
ก็
มีแล้วฮะว่ามีโชว์อะไรบ้าง list มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วกันเห็นว่ามีเดี๋ยวมี อี พี สุดท้ายเนาะอ่าฮะฝากหน่อยไหมคะ
อืม
อะไรบ้าง
ครับก็เอ่อดู Final อี พี ครับ ก็เริ่มกดบัตรวันนี้แล้ว ใช่ เริ่มไปแล้วเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับสำหรับใครที่ กดได้แล้วก็ยินดีกับทุกคนด้วย เย้ เราจะได้ไปดู Final เย้ ได้ยินเหรอข้างหลังอ่ะ
เย่ไม่ได้
ไม่ได้ยินแต่ว่าเย่ไว้ก่อน ตาม step <laughs> แต่ว่าถ้าใครที่ยังกดไม่ได้ก็เอ่อก็ลองเข้าไปดูเผื่อว่าจะมีแบบหลุดๆมาบ้าง
ได้
ก็รีบไปกดเลยนะครับ เราจะได้มาดูด้วยกันใช่ Final อี พี ก็ อี พี สิบ สุดท้ายเลยเนาะเราจะได้มาอยู่ด้วยกันใน moment ที่แบบ ซีรีส์จบแล้วเดินทางมาทั้งหมด สิบสี่ อี พี ก็ไกลแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนแบบรอมานานด้วย สาม ปีเลยครับ เราจะได้มา moment สุด moment สุดท้ายของซีรีส์ร่วมกันและมันจะมี ซีนอะไรบ้างในนั้น ก็ต้องรอดูครับ
ได้รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วเนี่ยในวันนั้นก็จะมีโชว์พิเศษของแต่ละคนด้วยนะก็ติดตามว่าจะมีเพลงอะไรบ้างแน่นอนว่ามีเพลงซีรีส์แน่นอนครับ ก็ฝากด้วยนะครับปั่นเทรนได้ตลอดตอนนี้เหลือสาม อี พี แล้วซึ่งคืนนี้เป็น อี พี สิบสองนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเดี๋ยวใครที่ว่างประมาณสามทุ่มเนาะเดี๋ยวจะมี
อืม
space มาพูดคุยได้ทาง X กับเรานะฮะก่อนที่ซีรีส์จะเริ่ม
อืม ใช่ครับคืนนี้เลย ใช่ เราอาจจะอยู่ประมาณ ไม่นานมากครับอาจจะสักยี่สิบ นาทีเพราะ
ก่อนก่อนที่จะออน
ใช่ เพราะว่าต้องรีบให้ทุกคนไปดูซีรีส์เพราะเราจะไม่ช่วงชิงเวลาดูซีรีส์นะครับ แล้วก็จะส่งทุกคนไปปั่นเทรนด้วย ใช่เราจะมาแต่ว่าคืนนี้เราก็มาคุยกันใน space ได้ครับ
ได้เลยถามตอบชิว
อืม
เราทิ้งท้ายขอสามคำสำหรับคืนนี้หน่อยได้ไหม
สำหรับคืนนี้ล่ะครับ อ๋อ อี พี สิบสองหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกันว่ามันจบที่ไหนสำหรับคืนนี้ จากที่ฟังมาจากทีมผู้กำกับเบื้องหลังเขาบอกว่า อี พี นี้สนุกมาก
เออ
ในการแบบว่า
อืม
สู้หักมุมมีอะไรเกิดหักมุมหรือเปล่าหรือว่าการห้ำหั่นกันแบบไหน
อืม
อี พี นี้สนุกมาก
สาม
สามคำนี่คือสาม
สามคำสนุกมาก
เออเอาละเอาละมาละอ่ะสามคำ
สนุกมาก
เออมาละ
สวยมาก
<laughs>
ใส่ชุดไงยิงธนูสวย
สวยมาอยู่แล้ว สนุกมาก มากเลยแหละ
เออ
ๆมากเลยแหละ
สนุกมากเลยแหละโอเค
<laughs> สนุกมากๆเลยแหละ
<laughs> โอเคค่
เออ
อย่าลืม
ะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไปวันที่สิบสี่ด้วยนะครับผม